สวัสดีครับคุณบอม สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้เป็น PRM นะครับ เมื่อวานเป็น Analyst Meeting ต้องบอกว่าโทนค่อนข้าง positive นะครับ โดย ผู้บริหารเนี่ยตั้งเป้า revenue growth target ปี 2024 ไว้ที่ 10% ก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง in line กับที่เราประมาณการเอาไว้นะครับ ขณะที่ปีนี้เนี่ยบริษัทมีการตั้งงบลงทุนประมาณสัก 2,000 ล้านบาท เพื่อที่จะขยายกองเรือของตัวเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปยังเรือเคมีภัณฑ์นะครับ หรือพวก chemical tanker เนี่ยบริษัทตั้งเป้าอยาก acquire ได้ประมาณสัก 2-3 ลำนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออยากจะได้ในส่วนของเรือ Aframax เพิ่มอีก 1 ลำ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ในกองเนี่ยบริษัทมีเรือ Aframax อยู่แล้ว 1 ลำนะครับ ก็อายุ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ให้บริการกับลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยปกติ use life ของเรือที่วิ่งในน่านน้ำไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 25 ปีนะครับ หมายความว่าเรือลำนี้เนี่ยมี use life เหลืออยู่ประมาณสัก 2-3 ปี แต่ว่าพอดีบริษัทมี opportunity นะครับได้รับงานใหม่นะครับ จาก แท่นขุดเจาะในอ่าวไทยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะนำเรือ Aframax ลำนี้เนี่ยไปทำเป็นเรือ FSO นะครับ ก็คือเป็นเรือที่จอดติดกับแท่นกลางทะเลนะครับ ก็เป็นเอาไว้รองรับ production ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเรือเนี่ยจะสามารถใช้ได้ถึงอายุ 40 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น บริษัทก็จะ transfer นะครับเรือที่อายุเยอะเนี่ยมาทำเป็น FSO ซะนะครับ แล้วก็จะซื้อเรือ Aframax ลำใหม่ที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมาวิ่งทดแทนลำเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของ use life ในส่วนของเรือลำเก่านะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของงานใหม่เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้นะครับบริษัทยังมีแผนนะครับที่จะสั่งต่อเรือใหม่เพิ่มอีก 6 ลำนะครับเป็นเรือขนาดเล็กนะครับเพื่อที่จะมา replace เรือลำเดิมนะครับที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะครับในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทั้งในส่วนของการเพิ่มรายได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรืออายุน้อยเนี่ยจะสามารถได้รับค่าจ้างเนี่ยที่สูงกว่านะครับ รวมถึง เรือลำใหม่เนี่ยจะรับมาในส่วนของ capacity ที่สูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะทำให้ economics ในภาพรวมของบริษัทเนี่ยดูดีขึ้นด้วย นอกจากนี้นะครับธุรกิจที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเมื่อปีที่แล้วอย่าง FSU นะครับที่ไตรมาสที่3เนี่ย utilization rate ลดลงมาเหลือประมาณสัก 50% นะครับ Q4 เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ 62% นะครับโดยผู้บริหารไกด์ว่า Q1 เนี่ยน่าจะเห็น utilization rate ของ FSU เนี่ยที่สูงกว่า 70% นะครับแล้วก็จะสูงขึ้นต่อเนื่องในไตรมาสที่ 2 อันนี้เนี่ยก็ สะท้อนให้เห็นภาพของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ stable มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วย earnings ในส่วนของปี 2024 โดยอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบริษัทก็มีประกาศนะครับแก้ไขเงื่อนไขของการซื้อหุ้นคืน โดยก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัทมีการประกาศการซื้อหุ้นคืนนะครับด้วยงบประมาณ800 ล้านบาทนะครับจำนวน 100 ล้านหุ้น ตอนนี้เนี่ยบริษัทมีการ revise นะครับเพิ่ม budget นะครับจาก 800 เนี่ยเป็น 1.4 พันล้าน นะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนหุ้นซื้อคืนเนี่ยจาก 100 ล้านหุ้นเนี่ยเป็น 175 ล้านหุ้น ตรงนี้เนี่ยก็ คิดว่าน่าจะเป็นผลกระทบเชิงบวกนะครับต่อ sentiment ของราคาหุ้นของ PRM ได้นะครับ โดย ปัจจุบันเนี่ยจนถึงเมื่อวานนี้บริษัทมีการซื้อหุ้นคืนมาแล้วเนี่ยทั้งหมด 93.4 ล้านหุ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าบริษัทยังเหลือหุ้นที่สามารถซื้อคืนได้อีก 81.6 ล้านหุ้นนะครับ โดยผู้บริหารคาดว่าหุ้นที่ซื้อคืนกลับมาทั้งหมดเนี่ย 175 ล้านหุ้นเนี่ยหลังจากซื้อคืนหมดแล้วเนี่ย น่าจะเอาหุ้นนี้เนี่ยไปลดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบริษัทเอาหุ้นทั้งหมดไปลดทุนจริงๆเนี่ยจะทำให้ EPS เนี่ยน่าจะพอมี upside อยู่อีกประมาณสัก 7.5% เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ ในส่วนของ return ต่อผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงขึ้นด้วย เรามีการ fine tune earnings นิดหน่อยนะครับ 3-4%นะครับจากเรื่องของ expense ต่างๆ ที่ปี 2023 บริษัทเนี่ยทำได้ดีกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ ยัง reiterate ในส่วนของ outperform นะครับมีการ fine tune target price นะครับอยู่ที่ 8.35 นะครับจากเดิมที่ 8.06 นะครับ reflect ในส่วนของ earnings upgrade ครับ
อืม ได้ครับโหแล้วถ้าเห็นจากราคาหุ้นแต่ละตัวนะครับตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาทีละตัวแล้วนะครับคุณอาร์มผมถามแบบเรามาคุยกันสบายๆนิดนึงกว่าคือเหมือนปีนี้ราคาหุ้นของคุณอาร์มเริ่มฟื้นทีละกลุ่มทีละตัวกันแล้วนะครับ
ครับ
มีตัวไหนไหมที่คุณอาร์มอยากจะแนะนำให้กับนักลงทุนมอนิเตอร์เพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบ bottom out หลายตัวเลยนะครับ 6-7 ตัวที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเหมือน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือฟื้นทุกตัวเลยนะคุณอาร์มคิดว่ามีตัวไหนไหมที่มันยังแบบยังอยู่ในโซนข้างล่างที่คุณอาร์มคิดว่ามันยังสามารถทยอยสะสมได้ครับเอา3 sector ที่คุณอาร์ม cover เลยก็ได้นะ
โอ้โอเคครับก็ จริงๆAirlines เนี่ยก็เราคิดว่า ยังชอบ AAV เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเราไม่ชอบ BA นะครับแต่เราชอบ AAV มากกว่าในแง่ของ
อืม
valuation ที่อาจจะอยู่โซนข้างล่างอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่า บน outlook ที่ค่อนข้างดีนะครับในช่วงของไตรมาสที่1นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว support และคิดว่าน่าทำให้หุ้นเนี่ยมีโมเมนตัมที่จะไปต่อได้นะครับ ขณะที่ในกลุ่มของโรงแรมนะครับคนที่ยัง perform ไม่ดีปีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเอราวัณนะครับก็
อืม
ต้องบอกว่าเอราวัณเนี่ยเขาจะมีปัญหาเฉพาะตัวนิดนึงก็คือเรื่องของการต่อสัญญา ที่โรงแรม Grand Hyatt นะครับอันนี้เนี่ยยังเป็น overhang อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น concern ของนักลงทุนนะครับเลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ย underperform กลุ่มพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ ติดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เรามองข้ามเรื่องนี้ไปเนี่ยจริงๆแล้ว performance เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับโดย ผมคิดว่าการเจรจาเนี่ยน่าจะกลับมาดูอีกทีในส่วนของช่วงกลางปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลางปีเนี่ยมีอะไรคืบหน้าเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดทุกอย่าง settle ผมคิดว่าน่าจะมีโมเมนตัมกลับมาได้นะครับแต่ว่า short term ผมยังไม่เห็น sentiment เชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มโรงแรมเนี่ยเลยยังชอบในส่วนของ SHR มากกว่าครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย valuation ของ SHR เนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้จะฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ส่วนข้างล่างนะครับยังเทรดต่ำกว่า
อืม
book อยู่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ไม่ดีของ SHR เนื่องจากว่ามีโรงแรมที่ ปิดไปนะครับในส่วนของที่ Mauritius ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาเปิดแล้วนะครับ ผมคิดว่าปีนี้เนี่ย โรงแรมที่กลับมาเปิดอย่าง Mauritius เนี่ยจะสามารถช่วย boost ในส่วนของ top line ให้กับบริษัทได้นะครับ
อืม
ขณะที่ key drag อันเดียวของ SHR ปีนี้เนี่ยคือเขามีโรงแรม ที่ปิดปรับปรุงที่ภูเก็ตเนี่ยโรงหนึ่งนะครับจะทำให้ capacity ของ domestic เนี่ยอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ทำให้เกิด loss อะไรผมคิดว่า earnings เนี่ยน่าจะ turn กลับมาเป็นกำไรได้ค่อนข้างแข็งแกร่งในปีนี้เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าด้วยราคาที่ยังค่อนข้าง laggard กลุ่มอยู่ผมคิดว่าเลยตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยคนยังค่อนข้างชอบ SHR มากกว่านะครับในกลุ่มของโรงแรม ขณะที่ตัวอื่นนะครับอย่างพวก Tech Consult เนี่ยผมคิดว่า Bluebik ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคายืนได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงที่ผ่านมา ก็อาจจะมีในส่วนของ Beryl 8นะครับกับ IIG ที่ perform ไม่ค่อยดีนะครับปีที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวบ้างนะครับ IIG ก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับจากกราฟที่คุณบอมโชว์ก็เห็นว่ามันค่อยๆดีขึ้นนะครับผมคิดว่า Key Trigger ก็คือเราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับก็คือว่าไตรมาสที่2เนี่ยผมคิดว่างบเนี่ยได้เห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเช่นเดียวกับ Beryl 8นะครับที่น่าจะเห็น backlog อะไรต่างๆเนี่ยฟื้นตัวเข้ามาในช่วงของไตรมาสที่2ก็ผมคิดว่า2ตัวนี้ก็อาจจะเป็น2ตัวที่น่าจับตามองได้นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่โซนข้างล่างอยู่ครับ
โอเคได้เลยครับคุณอาร์วันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มากครับ